คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับพบกับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบนะฮะ อันนี้อยู่กับค่าย Pragmatic Play นะกับ Treasure Wild นะครับผมไปเล่นเกมนี้กันดีกว่า นะรูปแบบเกมนี้ก็เป็นรูปแบบเกมแบบเก็บเหรียญนะท่านผู้ชมเก็บเหรียญนะฮะ6 เหรียญเข้า free game นะ มีซื้อด้วยนะ เดี๋ยวขอไปปั่นก่อนดีกว่า นะปั่นก่อนลุยก่อนนะครับผมนี่ ไหนๆก็ มีทุน 70K นะก็เล่นแบบหนักๆหน่วงๆสักประมาณ bet 180แล้วกันท่านผู้ชม จัดไปก็ผมขอ100 ทีไปเลย ถ้า100 ทีไม่มาได้ซื้อเลยนะ 100 ทีทำไมมันหมุนนานจังอะ กดเทอร์โบแล้วยังจะหมุนนานอีก อ้าวงามไส้นะท่านผู้ชมอะไรวะน่ะ ก็จ่ายให้บ้างเหอะ เฮ้ยซื้อต้องแพง เอ้ย bet ต้องแพง <laughs> พูดผิดพูดถอพูดใหม่ได้นะฮะผมนะตอนนี้ <laughs> นะเพื่อนๆนะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมนะคลิปของเยเป็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะ เรามีกลุ่มพูดคุยนะครับผมนะเกมไหนแตกก็จะไปแชร์กันในกลุ่มนะครับผมนะก็เข้ากันมาได้เลยนะฮะ อยู่ที่ปักหมุดนะครับเดี๋ยวปักไว้ให้แล้วปักแบบกลางใจคุณเลยฮะ อันงอ โอ้ ผมว่านะ ดูจากแววแล้ว ดูจากแวว แววน่าจะมีตัวความอีอาย เฮ้ย ต้องกดเองแล้วมั้ง อ้าวกดเองไม่เข้าด้วย ซื้อเท่าไหร่ดีวะโอ้ยซื้อ10,000มันแพง ขอซื้อที่ดอกละ40แล้วกันท่านผู้ชมนะสัก สุ่มไปเลยแล้วกันไป 6,000 เนี่ยไปสุ่มไป สุ่มเหรียญไปกี่เหรียญก็เอาไป เฮ้ย What 9 free spin นะโอ้โหอย่างเยอะ แต่มันก็ต้องเก็บเหรียญได้กล่องนะมันถึงจะได้อะนะ ถ้าเหรียญกล่องไม่โผล่มาก็เท่านั้นแหละท่านผู้ชมจริงเกมเนี้ย นะก็20 บาทกันไปยาวๆนะ ถ้ากล่องไม่มาก็ไม่มีทางที่จะได้อะไรกลับไป แล้วเก็บเหรียญกูไป 1,400 ซื้อ 6,000 นะดูกันว่าได้เท่าไหร่นะ กล่องไม่โผล่ โห มันเกลือเกินไปหรือเปล่าในเกมเนี้ย เฮ้ย โหมันเก็บอย่างเดียวเลยมันเก็บอย่างเดียวเลยมันเก็บอย่างดีเลย โหอะไรของพวกเนี่ย อ่ะอีก 6,000 ไป สุ่มเลยท่านผู้ชมกี่เหรียญก็เอา ว้าว ขอกล่องทีเดียวเลยไม่รู้เรื่องกันไปเลยดีกว่าจังหวะนี้ ผมว่าเดี๋ยวกล่องมันต้องมาแหละ มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้ว ฉายแสงมาเลยสิกล่องสมบัติมันอยู่ไหนวะ กล่องสมบัติไม่มีแน่เลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เลข3หมุนกล่องไม่โผล่เลยท่านผู้ชม โอ้โห หมด ความหวังนั่งน้ำตารินไอ้ดอกนี้ เปรี้ยงไปเลยเซนเซชั่นอล50เบา เบาเบามาก ขาดทุนเท่าไหร่ 1,000 ขอคืนแล้วกัน ดอกนี้พี่ขอคืน พี่ซื้อที่5 เหรียญเนี่ยนะเอามา พี่เอา5 เหรียญพอแล้วนะให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย ดูซิว่าได้เท่าไหร่ กล่องจะโผล่เยอะหรือไม่กล่องโผล่มาแล้วดอกแรก800โอเค กล่องต้องโผล่เยอะๆท่านผู้ชมยิ่งกล่องโผล่เยอะยิ่งแตกนะเกมเนี้ย เมื่อกี้ไม่แตกแล้วเมื่อกี้โดน กินยับยับ นั่นไง นั่นไงมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเล่นเฮียเป็ดแล้ว นะฮะแทชชั่ววายนะฮะแทชชั่ววายนะไอชั่ววายนะฮะ โอ้โหมาดิ2 กล่อง 1,800คุ้มไหมนะ ฮะซื้อ 6,000นะคุ้มไหม คุ้มไหม ไม่คุ้ม รอบนี้ขอซื้อไม้แค่นี้แล้วกันนะผู้ชมนะ แล้วไปสุ่มเลย ผมขอซื้อ15ไม้ทีเดียวรู้เรื่องเลยดีกว่า เหลือเต็มหน้าไปเลยมา ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปไม้เนี่ย แต่ก็แตกไม่แตกก็เลิกกันนั่นแหละ ไนท์ไปก่อนครับ 2,000 ไป ขอกล่องมาเยอะๆหน่อยก็ดีนะฮะ 6,200 ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาดิ2กล่องเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ๋านะ4,800 4,800รวมเป็น6,000แต่ผมขาดทุนไปเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะกับเกม กับเกมเนี่ยโอ้โหซื้อไปไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้มันเกลือเกินขอกล่องหน่อยเถอะมันให้แค่3กล่องแค่นั้นหรือไงวะ เออ ดอกนี้2,500เรียบร้อย เออ เกลืออะไรไม่รู้ โอ้ย เนาะ มา 70K นะฮะต้องหมดตัวเพราะ กล่อง ผมปั่นนอกแล้วกันนะเบ็ด60ปั่นนอก30หมุนนะ test bet โอ้ซื้อเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะแตกนะท่านผู้ชมนะก็สล็อตมันก็มีได้มีเสียกันไปนะฮะ สำหรับใครที่ได้ก็โชคดีไปนะสำหรับใครที่เสียก็เสียใจด้วย นะฮะเล่นก็ต้องเล่นอย่างพอดีนะท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่จะเป็น สำหรับใครที่จะเล่นนะ เฮ้ยเฮียว่านะมันเกลือว่ะเกมเนี้ย นะทำไมมันเกลือจังอะ ไม่ไหวแล้วนะ 7,800เหรอ 7,200ขอ6เหรียญแล้วกันมา6เหรียญ 6,600นะถ้ามันแตกมันก็แตกนะเฮียว่านะ ถ้า9ไม้ถ้ากล่องมันออกทุกรอบมันก็จะดีนะท่านผู้ชมนะแต่กล่องไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ดูที่ซื้อถูกกับมันจะมาหรือเปล่าเนี่ย เฮียกดเองด้วยเฮียกดเองด้วยโอ้มากล่องเดียวอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ฮะเรียบร้อย เอ้ยความเกลือจง มาสู่ท่าน เลิกเล่นเกมนี้ดีกว่าท่านผู้ชม โอ้ย เหลือตังค์ไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะสำหรับเกมนี้เฮียว่าพอดีกว่านะ Treasure Wild โอ้โห เกลือ มาก นะฮะ โหอย่างกับยาสีฟันซอล เค็ม แต่ดีการันตีความเกลือ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไปดีกว่านะผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่า นะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เพื่อที่ไม่อยากพลาดคลิปของเฮียเป็ดก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็เลยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีจ้า
Make it clap.